สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเมาส์มอยอยู่ในสวนอากาศก็โอเคไม่ร้อนมากขมุกขมัวเหมือนฝนจะตก อุ้ยมาแต่ฝนนะคะ อย่าเอาลมมา วันนี้มาทำความเข้าใจค่ะสำหรับเรื่องไวรัส HIV กับ AIDS กันนะคะ บางคนเนี่ยยังแยกไม่ออก บางทีคิดว่าถ้าไปมีเชื้อ ไวรัสตัวนี้เข้ามาแล้วเป็นเอดส์ไม่ใช่นะ ยังไม่เป็น ต้องดูก่อนว่า พูดง่ายๆว่าสมมุติว่ามันก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งที่มาทำลายล้างภูมิคุ้มกันของเราในร่างกาย ซึ่งถ้ามันมีเยอะในตัวเราเนี่ย คุณก็จะติดโรคง่ายว่างั้นแหละ เอดส์เนี่ยมันเป็น step ต่อไปคุณเข้าใจไหมคะ ก็หมายความว่า มันก็มีค่าของมันเนี่ยมาฆ่าเลือดของมันอะไร CD4 CD4 เนี่ย CD4 ก็หมายถึงว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยถึงจะเป็นเอดส์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าคุณมีเชื้อ HIV เนี่ยคุณก็ไปหาหมอใช่ไหมกินยาฆ่าเชื้อไวรัสให้มันน้อยลงบางที คุณไม่มีเชื้อแล้ว ก็ไม่เป็นเอดส์เข้าใจง่ายๆเนาะสมมุติว่าถ้าคุณปล่อยให้มันแบบมีเชื้อ HIV ในร่างกายเยอะแยะหนึ่งคือคุณก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ คุณก็จะเป็นโรคง่ายอาทิเช่นเชื้อราแทนคือคนปกติอ่ะมันจะมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นโรคอะไรง่ายใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีเชื้อ HIV ตัวนี้ปุ๊บ โอกาสที่คุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นก่อนว่างั้นเถอะ พูดกันง่ายๆนะคะไม่ใช่หมายความว่าเป็น HIV แล้วจะเป็นเอดส์เลยเอดส์นี่มันมาเป็น step ต่อไปก็เป็นมันเป็นขั้นตอนของเป็นขั้นต่อไปของโรคค่ะโรคเอดส์นี่มันหมายความว่า สมมติว่าช่วงนี้อะไรระบาดถ้าเกิดคุณไม่มีภูมิคุ้มกันคุณก็ติดก่อนว่างั้นเถอะเพราะคุณมีเชื้อ HIV ไงมีแล้วคุณไม่รักษา HIV เดี๋ยวนี้อยู่ง่ายค่ะไม่เหมือนสมัยก่อนอุ้ยตอนที่มาแรกๆคุณเพื่อนฉันตายกันระเนระนาดเพราะยามันไม่มีใบยาไปฆ่าอีตัว HIV มันไม่มีเดี๋ยวนี้คนที่ติดเชื้อ HIV อยู่ได้เป็น10ปี20ปี ดีกว่าเป็นมะเร็งค่ะมะเร็งนี่ยังน่ากลัวนะ HIV เนี่ยถ้าคุณกินยาสม่ำเสมอคุณก็รอดมันไปกดเชื้อไม่ให้มีเชื้อไม่ให้มันแบบ บานบุรีบานแพร่เป็นดอกเห็ดน่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าคนที่เขากินยาประจำเนี่ยเขาก็อยู่ได้นานค่ะอยู่ได้จนแก่ละค่ะ ดูแลสุขภาพเนี่ยว่างั้นเถอะไม่ให้แบบ เขาเรียกอะไร CD4 อะไร CD4 ก็คือเหมือนแบบค่า เขาเรียกค่าเลือดให้มันสูงๆอะถ้า CD4 เราต่ำๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็น เป็นเอดส์ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกินยาต้านให้ CD4 มันสูงขึ้น500 1,000อะไรก็ว่าไปแต่อย่าให้มันต่ำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวนี้อะยามันทันสมัยคุณมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยเมื่อตอนฉันเป็นสาวๆที่เอดส์มาใหม่ๆมันไม่มียาคุณโอ๊ยเพื่อนฉันนะตายกันเป็นใบไม้ร่วงค่ะกราวเลยค่ะ แล้วฉันอยู่กับเพื่อนน่ะซึ่งเป็น HIV เป็นเอดส์เนี่ยไม่ทันได้เป็น HIV เป็นเอดส์ไปแล้วอะนางก็เอาโรคนั้นโรคนี้ติดมาฉันก็อยู่กับนางฉันก็ดูแลนางจนถึงวาระสุดท้ายซึ่ง มันทรมานน่ะเดี๋ยวนางก็เป็นเชื้อราเดี๋ยวนางคือนางรับโรคอะไรทุกสิ่งอย่างมาง่ายอันนี้คือเพราะนางมีเชื้อ HIV ไงคะ แล้วตอนนั้น หมอก็รักษาไปตามอาการมั้งมันไม่มียาต้านหรือยาอะไรฉันก็จำไม่ได้นะตั้ง20กว่าปีมาแล้วอะ ตอนนั้นน่ะที่เอดส์มาใหม่ๆโอ้โฮตายเยอะจริงๆเดี๋ยวเป็นตุ่มเป็นฝีเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอุ๊ยสารพัดฉันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเพื่อนดูแลคนรอบตัวที่เป็น HIV เนี่ยเยอะมากบอกตรงๆจนฉันไม่กลัวหรอกว่าจะติดเพราะมันไม่ได้มันติดกับเลือดคุณมันไม่เหมือนไวรัส โควิดไวรัสโคโรนาคุณแค่หายใจแค่จับกันก็ติด อีไวรัส HIV เนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่าหรอกค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไปสัมสีอะไรหรือว่าไปโดนกันทางเลือดหรือว่าเพศสัมพันธ์แค่นั้นเอง นะเข้าใจกันนะบางคนเนี่ยยังแยกไม่ออกว่าอุ๊ย ตายแล้วปีเชื้อ HIV แล้วเป็นเอดส์มันไม่เป็น มันไม่ได้เป็นเอดส์เอดส์นี่มันมาถึงว่าขั้นสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่รักษาตัวเองอะทุกวันเนี้ยถ้าเรากินยาก็เหมือนกินยาความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยคุมให้มันอยู่ในระดับของมันมันก็ไม่เป็นนะคุยกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆบางคนนี่แบบไม่เข้าใจไงพอบอกอุ๊ยคนนี้มีเป็นไวรัส HIV ก็บอกเขาเป็นเอดส์แล้วมันไม่ใช่ยังไม่เป็นค่ะเอดส์นี่มันมาตอนสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่ไม่ดูแลตัวเองไม่กินยาไม่ควบคุมเนี่ยแหละ มันก็จะเอาโรคนั้นนู่นสมมุติว่าเขาโรคอะไรระบาดอีนี่ก็ตายก่อนไงเพราะไม่มีภูมิคุ้มกันเข้าใจใช่ไหม ก็เมาท์กันขำๆแค่นี้ละค่ะเอาง่ายๆ ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะคนที่มีเชื้ออยู่กินยาให้ตรงเวลานะคะแล้วคุณก็จะอยู่ได้นานค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าโควิดค่ะแค่คุณผ่านกันแค่คุณคุยกันก็ติดแล้วอีเอดส์นี่คุณต้องไปนะเจ้าพรึมๆมันถึงจะติดเนาะ <chuckles> สวัสดีค่ะ